มาคนเดียวอย่างนี้แล้วจะสนุกไหมเนี่ย คิดถึงแพทจังเลย ไม่เป็นไร มาคนเดียวก็เที่ยวคนเดียวเนาะ จะลมอะไรขนาดนี้คะ ดิฉันหนาวมากนะคะ ถ่ายอะไรก็ไม่ค่อยเห็นค่ะ เที่ยงมืด ดูนี่กัน นี่มาแล้ว ที่นี่ที่ไหนนะ จำชื่อก็ไม่ได้ ข้างหลังไหมเอ่ย นี่เป็นน้ำพุ เดินเข้ามาทาง Carlton Gardens นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น Royal Exhibition Building ซึ่งไม่ปิดนะ ลมก็พัดหนาวด้วย เดี๋ยวจะเดินไปเรื่อยๆนะคะ ว่าจะได้ดูอะไรบ้าง ตึกโบราณ ไหนอะสังกะสีที่น้องแพทบอก อ๋อ หลังคาใช่ไหมอะ ดอกไม้ก็เหี่ยวหมดแล้ว บ้านเราก็ใกล้เคียงกับดอกพุทธรักษานะคะ นี่คือการใส่วิธีการใส่ฮู้ดที่ถูกต้องนะคะ เมื่อคุณเอาคลุมหัวแล้วเนี่ยนะคะ คุณจะต้องรูดด้านข้างด้วย เพื่อให้มันล็อกอยู่กับหัวคุณไม่งั้นลมพัดแรงๆ มันหลุดนะคะ แล้วก็ข้อดีของฮู้ดก็คือมันบังคอด้านหลังนะคะ ลมไม่สามารถทะลุเจาะเข้าไปหลังคอของคุณได้ทำให้คุณอบอุ่น แล้วก็จะไม่ไข้ไม่เป็นไข้ไม่เป็นหวัดไม่ปวดหัวข้างเดียวนะคะ เอาละค่ะนี่เป็นทริปเล็กๆน้อยๆจากทริป JJ Walk Alone ค่ะ ตอนนี้ดิฉันเดินมาถึงข้างหน้าถนนของอะไร Garden นะ Colin Garden เหรอคะ I'm not sure เอาเป็นว่ากำลังจะกลับ แล้วก็กำลังคิดว่า ฉันจะย้อนกลับไปเดินเล่นที่ Southern Cross ดี หรือว่าฉันจะไปอัดรูปที่ State Library ดี เดี๋ยวลองดูนะคะว่า City Tram อันไหนมาก่อนกัน